ยังไงเอ่ย
เรื่องนี้เลิฟซีนค่อนข้างดูเดือดครับผมเอ่อไม่ได้แค่คู่ผมคนเดียวนะครับมีมีหลายคู่มากแล้วก็มีมีทั้งเรื่องเลยครับเอาเอาเป็นว่าเรื่องเรื่องนี้ที่ผมเล่นมาเรื่องนี้น่าจะน่าจะเยอะที่สุดละ
อะฮะ
น่าจะมากที่สุดแล้ว
อะฮะมันจะดุเดือดขนาดไหน
มีถอดบน แล้วก็มีถอดถอดล่างแบบหลบๆ
อาเรียกว่าโชว์นิดโชว์หน่อยอย่างงี้เหรอคะ
<laughs> ไม่หน่อยนะต้องต้องรอดูต้องรอดู
อา
ไม่ทั้งเรื่องไม่ขนาดนั้นเลยมันมัน
อะฮะ
มันมันก็มีแบบเวลาเข้าฉากเวลาอะไร
อะฮะมันต้องฟิตหุ่นมันต้อง
เขินครับเขินครับเพราะว่า เรื่องนี้เนี่ยผมต้องแบบถอดกับคนนี้ด้วยแล้วก็ถอดกับอีกคนนึงด้วยอะไรเงี้ยมันก็แบบหลายคนหน่อย
อาเรียกว่า
เป็นปีสายทอดปีนี้คือแบบ ทอดเยอะมาก
<laughs> ฉายาใหม่
หลายเรื่อง อ่าใส่นัว
ต้องฟิตหุ่นไหมคะ
อ่ะครับจากเห็นบอก
ก็เราเราเราก็พยายามดูแลรูปร่างอยู่ตลอดอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืมเห็นบอกว่าเปรี้ยวกับเปรี้ยวเนี่ยรุนแรงมาก love scene
ค่อนข้างครับค่อนข้างครับเพราะว่า ตัวละครของเปรี้ยวเนี่ยจะเป็นตัวละครที่แบบค่อนข้างแบบ ลุกค่อนข้างลุกพอสมควรอะไรเงี้ยแล้วเขาไม่
อะฮะ
อ่า
ไม่เขาไม่ได้รุนแรงแค่ผมอย่างเดียวเขาเขารุนแรงกับหลายๆคนเลย
จริงๆเล่น love scene กับใคร เขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะนั่นกว่ากันดุเดือดกว่ากัน
มันคนละ feel มันคนละ feel ครับกับเปรี้ยวก็จะดุเดือดแต่กับแต่กับปูเป้เนี่ยก็จะแบบว่านุ่มนวลนุ่มนวลแต่แต่ก็มีอะไรอ่า
อ่า เดี๋ยวนี้เราไปใส่ใส่ใส่ไม่ได้แล้วเนาะ
มันก็สลับกันมันก็สลับกันครับ
พอต้องโชว์เยอะๆเรารู้สึกไงบ้างคะ
เออปรับ
อะไรนะฮะ
เล่นเรื่องไหนตอนนี้ก็มิกก็ต้องมาใส่ใส่นี้เนาะ ใส่ถอด
ก็
สิ request มาเลยว่าขอถอดหน่อยนะ
ต้องทำกันบ้านเยอะๆจริงเหรอครับ
ใช่ขอดูนิดนึงได้ไหม
เออมันก็มีมันก็มีถอดอยู่หลายๆเรื่องนะครับผมแต่ว่าเราเราก็อย่างที่บอกครับเราก็ฟิตร่างกายรอฟิตร่างกายรอครับ
มีถอดตัว อือฮึ แต่เห็นว่าเล่นเรื่องไหนคนคนก็จับจิ้นอยู่ตลอดเวลากับเรื่องนี้ก็เปรี้ยวก็อีกหนึ่งคนเนาะ
ประกบใครโดนจิ้นหมดเลย
ก็ขอบคุณแฟนละครที่ที่เขาชอบเวลาเราเราอยู่กับใครแล้วเขาเห็นว่าเอ้ยมันน่ารักดีนะเขาอยากเชียร์นะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณแฟนละครครับ
คิดว่าเป็นเคมีสาธารณะไหมคะ
เออเออต้อง
ยินดีครับยินดีครับถ้าถ้าถ้าเล่นกับ กับคนอื่นๆอีกก็ก็ช่วยตามไปเชียร์ด้วยนะครับ
เออด้วยความเราเราเป็นคนแบบว่า friendly แบบว่าเข้ากับใครก็ได้หมดเลยป่ะหรือว่า
ผมว่าผมว่านั่นน่าจะเป็นส่วนหนึ่งครับเพราะว่าเวลาเราทำงานเวลาเราอยู่กันแล้วเราชอบแบบเราชอบคุยชอบเล่นแล้วเราก็แบบสนุกกันอะไรเงี้ยครับผมว่ามันก็เลยทำให้คนพอเห็นภาพให้เห็นภาพนั้นบ่อยๆก็เลยทำให้เขาแบบเฮ้ยเห็นว่ามันเออน่ารักดีนะอะไรเงี้ย
เป็นผลดีกับละครไหมคะพอมันจิ้นกัน
ขอให้มันเป็นผลดีขอบคุณมากๆครับผมล่วงหน้า
เราโอเคใช่ไหมหมายถึงว่าแบบว่าแฟนๆก็ยังแบบจิ้นอะไรอย่างเงี้ยด้วยการทำงานอะไรต่าง
<laughs> โอเคครับโอเคครับผมเราเราแบบเรา happy ดีครับ
กับ อะไรนะไม่นะกับเปรี้ยวนี่เราเราเห็นกระแสบ้างไหมเอ่ยว่าแบบเออเขา จับจิ้นแบบ
เห็นครับ ก็ก็เริ่มเริ่มมีคนเชียร์เยอะแฟนคลับก็เริ่มแบบว่า เริ่มสร้างบ้านคู่ขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับผมก็ขอบคุณแฟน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 ละครแล้วก็แฟนคลับที่แบบคอยเชียร์นะครับผมก็เปรี้ยวเปรี้ยวก็น่ารักครับเปรี้ยวก็น่ารักดีครับผมผมเป็นคนชอบคนพูดเพราะไงแล้วแบบเขาก็ชอบอ้อนอะไรเงี้ยใช่
อะ ฮะ อา อืม เพราะเราโสดด้วยหรือเปล่า ทำให้แบบ เฮ้ย เราเล่นกับใครเขาก็จะจับจิ้น อยากให้เป็นจริงทั้งหมด อะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมว่าน่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งครับน่าจะเป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เราก็ยังโสดอยู่ด้วยอะไร
อืม มันอึดอัดไหมนะ หรือว่าเราก็แบบปกติเลยสบาย
เราเราก็ปกติครับเราก็ปกติครับ
ๆ อืม
เราก็แบบเราเราเราก็ไม่ไม่ได้แบบมาซีเรียสอะไรก็คือเราก็ใช้ชีวิตปกติแล้วบางทีก็แล้วบางทีเราก็มีแบบอย่างอย่างกับเปรี้ยวเนี่ยผมก็มีมีแซวมีแหย่กันด้วยนะเรื่องเรื่องข่าวเรื่องอะไรเงี้ย
โอเคมีค่ะ
อือฮึ
จริงๆของเราก็โดนจิ้นจับให้คู่กับพี่ฟ้าด้วยแล้วมีแฟนคลับตีกันบ้างไหม
ยังครับยังครับยังไม่มีนะฮะเพราะว่า ยังเราเราก็ค่อนข้างชัดเจนว่าแบบโอเคเราก็บอกว่าเอ้ยเราเป็นแบบเป็นเพื่อนกันคุยกันเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็ผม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 ว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่แบบเออถ้าเกิดโอเคถ้าเราถ้าเราจะจีบกันแล้วเราก็บอกตรงๆแล้วเป็นเป็นคนค่อนข้างตรงๆว่าเอ้ยผมจีบนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา อีกเรื่องหนึ่งนะ เราขอ
แล้วมีใครมีแบบสนิทสนมแบบถึงขั้นแบบนั้นไหม
ตอนนี้ ก็ มีมีมองมองอยู่บ้างครับแต่ก็แต่ก็ยังไม่ได้เริ่มเพราะว่าเรายังสนุกกับการกับการโสดอยู่อะไรเงี้ยครับเรายังแบบไปเที่ยวเรายังเรายังทำงานเรายังสนุกอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยก็เลยยังไม่ได้เริ่ม
ที่บอกว่ามองมองไว้บ้างนี่คือนางเอกร่วมช่องหรือเป็นคนอื่น หรือแค่แบบว่าเอ้ยอยากจะเปิดหัวใจ
หรือพระเอกนอกวงการเลย
ก็ยังยังยังไม่ได้เจาะจงอะไรขนาดนั้นยังไม่ได้เจาะจงครับผมก็ก็แค่แบบบอกเอ้ยก็น่ารักดีนะกดไลค์บ้างอะไรเงี้ย
เรียกว่าอะไรยังห่วง ยังห่วงความโสดได้ไหมตอนนั้น
ยังมันไม่ถึงกับหวงหรอกครับแต่ว่ามันยังสนุกมันยังสนุกดีกว่าครับคือเรายังแบบอยากไปเที่ยวอยากทำอะไรเราก็ทำได้เลยอะไรเงี้ย
อา อีกเรื่องหนึ่งเห็นทำยูทูบใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับผม
เป็นไงบ้าง อ ทำไม นึกไงอยากเป็นยูทูบเบอร์อะครับ
ก็ขออนุญาตขายของนะครับผม <laughs> ก็ตอนนี้ทำ YouTube นะครับผมช่องมากับมิกนะครับก็เป็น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 อีกช่องทางหนึ่งที่แบบจะได้เห็นผมว่าผมว่าได้เห็นหลายๆอย่างที่แบบคนอาจจะไม่เคยเห็นในในชีวิตของเราอะไรเงี้ยก็ลองดูครับลองลองทำดูผมว่ามันก็สนุกดีครับคือเราก็แบบเราก็ไม่ได้ไม่ได้เซตอะไรใหญ่โตก็มีแบบกล้องตัวเดียวแล้วเราก็แบบไปไหนเราก็ถ่ายไปด้วยอะไรเงี้ยเราก็แบบลองมาตัดดูอะไรเงี้ยฝากด้วยนะครับมากับมิกนะครับ
อะฮะ เรียกว่าเป็น
เป็นรายการสไตล์ไหน
สไตล์ไหนเอ่ยที่เราทำ
อืม
หรือตามติดชีวิตเรา
ก็
อะไรงี้
เป็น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 ตัวเราครับก็คือผมผมก็ชอบไปเที่ยวชอบทานอะไรเงี้ยก็คือมันก็จะมีแบบหลายๆอย่างหลายๆแนวแล้วก็อาจจะมีแบบ มีเพื่อนๆมีพี่ๆนักแสดงหรืออะไรที่มาแบบเขาเขามาร่วมร่วมจอยกับเราด้วยอะไรเงี้ยครับ
อะฮะ
เปิดเปิดได้นานแค่ไหนละคนตาม
เพิ่งอี พี หนึ่งไหม
อี พี หนึ่งครับเพิ่ง
อืม
เพิ่งปล่อย
ห้าวันมั้งครับ
อ๋อ <chuckles>
คนตามมาล้านหนึ่งแล้ว
ยังยังครับยังนะ ยังไม่ถึงเลย
อะฮะ
มีเพราะเรามาช้าไปไหมอ่ะเพื่อนเขาก็แบบทำกัน
เออนำหน้ากันไป
มากันหมดแล้วนะ
ไปแบบเออ
หมดแล้ว
ใช่ครับเขาทำกันเยอะมากครับผมผมผมมองว่ามันก็มันก็เป็นอีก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 ช่องทางหนึ่งเราเราไม่ได้แบบเราไม่ได้ไปไปคาดหวังหรือไม่ได้ไปซีเรียสอะไรกับมันนะครับผมเราทำไปเรื่อยๆครับ
ลองดู
ปล่อยไปสนุกสนุกของเราก็ถ้าผมว่าถ้าถ้าเราแบบถ้าเราสนุกไปกับมันเนี่ยไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีเนี่ยอย่างน้อยเราเราสนุกแล้วแหละเราก็ได้ทำเรื่อย
มีปรึก มีปรึกษาใครไหมมิ มีปรึกษาใครไหมแบบเวลาทำช่องอะไรอย่างเงี้ย
ๆอ๋อก็มีมีเพื่อนๆกันมีคุยกันบ้างว่าลองทำดูเขาก็หลายๆคนก็แนะนำดีครับเขาก็บอกว่าอย่างที่บอกว่าเราก็ลองทำดูเราแล้วเราก็แบบไม่ต้องคาดหวังเยอะถ้าถ้าสมมติถ้าสมมติมันโอเคมันก็คือมันก็คือกำไรละ
อา
แล้วแล้วสมมติว่าโอเคมันค่อยๆไปเรื่อยๆนะอะไรมันมันก็คือเราก็ทำแล้วสนุก
ปล่อยมายอดวิวโอเคไหมครับ ยอดติดตาม ยอดวิวต่าง ๆคอมเมนต์แฟน
ผมไม่รู้ว่ามันมันโอเคไหมครับตอนนี้มันตอนนี้
ๆ
สอง สองหมื่น
เฮ้ยโอเค
อ๋อก็ถือโอเคนะห้าวันอ่ะ
แรกๆไง อี พีแรก
อ่า
อ่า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 ก็ฝากด้วยนะครับผมดูกัน
อ่า อ่าฮะ
ช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยได้เต้นเลย
เยอะๆใช่ช่วงนี้เต้นน้อยครับ
เออทำไมอ่ะ ปกติตอนนั้นพุ่งรัวๆเลยนะเต้นรัว
ละคร ละคร ผมว่าผมว่าละครปิดแล้วด้วยแหละครับละครปิดแล้วก็เลยเราไม่ได้แบบไม่ไม่ได้ไปถ่ายละครไม่ได้ไม่ได้เต้นไม่ได้แบบชวนใครเต้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเต้นน้อยลง
ไม่มีเพื่อน
คือ
ๆแต่ก่อนเต้นเดี่ยวก็มีนะ
<laughs> อย่างนั้นผมรีบหาคอนเทนต์ก่อน
โอเค
ขอบคุณค่ะ อ่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะฮะขอบคุณนะครับ
อ่ะ insert ก่อน insert ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมิกจะย้อย
พัดลมมันไม่เย็นมิก
ละคร